มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 31 รจนาไฉนทรุดกายลงนั่งแป้นหน้ากระจกเครื่องแป้งด้วยอาการเบื่อหน่ายทั้งๆที่เพิ่งผ่านสายน้ำอันฉ่ำชื่นมาใหม่ๆหยดน้ำใสสะอาดเกาะเป็นเม็ดอยู่ตามใบหน้าเรือนผมถูกรวบเก็บอย่างมิดชิดไว้ภายใต้หมวกยางกันเปียกรูปหน้าแท้ๆไม่มีเรือนผมดำช่วยตกแต่งจึงดูเด่นผุดผาดอยู่ด้วยตัวของมันเองใต้หน้าผากลาดนูนคือคิ้วโค้งดำสีเดียวกับดวงตาหวานซื่อจมูกเล็กโด่งและริมฝีปากแดงระเรื่อตามธรรมชาติอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเชิดชูใบหน้าของเธอให้ดูแปลกตาก็คือไฝดำที่กึ่งกลางคางรจนาไฉนยกมือขึ้นลูบคลำไฝเม็ดนั้นอย่างเลื่อนลอยส่งจิตใจระลึกถึงเพื่อนชายผู้เคยสนิทสนมด้วยเป็นพิเศษ ปวุฒิ วุฒิศักดิ์เขาเคยล้อเลียนและฝังใจรักใคร่ไฝเม็ดนี้เป็นนักหนาถ้าเพียงเขาจะแสดงความรู้สึกและความหวังของเขาออกมาโดยเปิดเผยรวดเร็วกว่านี้สักหน่อย บางทีรจนาไฉนก็อาจจะไม่ต้องมานั่งเบื่อหน่ายตัวเองอยู่เช่นนี้อิสระและความสาวอันน่าเสียดายเอ๋ยไม่มีวันที่รจนาไฉนจะมีโอกาสหวนกลับไปหามันอีกแล้วในชีวิตนี้แต่ก็ดูเถอะว่ามันเป็นการสูญเสียที่ได้ผลลัพธ์อย่างไรมันคุ้มค่ากันอยู่หรือบ้านนี้เก็บเธอไว้กับงานจุกจิกเกือบตลอดทั้งวันแต่แรกๆเธอก็ทำด้วยความตั้งใจและเพลิดเพลิน แต่เมื่อทุกอย่างได้รับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นรจนาไฉนก็กลับพบว่าสภาพจิตใจของเธอเองเสื่อมทรามลงเธอเบื่อหน้าคนในบ้านเบื่องานที่ต้องทำจำเจตามเวลาทำตามความชำนาญของตัวเองและเมื่อสำเร็จรูปออกมาให้ใครๆพอใจกันแล้วทุกคนในบ้านก็ไม่แยแสที่จะแสดงความชื่นชมออกมาให้เธอได้ชื่นใจ เขากลับพากันนิ่งเฉยราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รจนาไฉนทำนั้นเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นหน้าที่ของเธอ เธอจำต้องทำโดยไม่ต้องมีสิทธิ์ร้องสิ่งใดแลกเปลี่ยนอันชื่นชูใจ รจนาไฉนรู้สึกยิ่งขึ้นทุกวันว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่นี้แห้งแล้งเปล่าเปลี่ยวราวกับอยู่ในทะเลทรายจะหาเพื่อนสนทนาพอคลายเหงาก็ไม่มีคุณนายเปรมใช้เวลาว่างของท่านด้วยการไปวัดหรือไม่ก็อ่านหนังสือธรรมะแม่ครัวกับแม่ประยงแสวงหาความสำราญของหล่อนด้วยการฟังนิยายจากวิทยุเหลือวิสัยที่รจนาไฉนจะเข้าร่วมหาความสุขใจด้วยได้ส่วนอีกคนหนึ่งเล่าเขามีหน้าที่บำรุงเลี้ยงทุกคนในบ้านขอให้ทุกคนมีข้าวกินมีที่นอนหลับเป็นใช้ได้อย่างอื่นไม่ต้องเวลาที่เหลือจากงานเขาอุทิศให้กับความสำราญของหัวใจอันประกอบขึ้นจากสตรีนางหนึ่งซึ่งรจนาไฉนเองก็ไม่ปรารถนาจะพาตัวเข้าไปขวางกลางรจนาไฉนรู้สึกอ้างว้างว้าเหวนี่ก็ไร หญิงสาวค่อยๆปลดหมวกออกจากศีรษะสลัดผมให้กระจาย 2-3 ครั้งแล้วใช้แปรงแปลงอ้อยอิงทอดอะไรเสร็จจากเรือนผมจึงลงมาแต่งหน้านิสัยอันเคยประณีตต่อการทำกิจทั้งปวงทำให้ใบหน้าของเธอสะสวยคมขำเมื่อแต่งเสร็จแม้ว่าจะไม่ตั้งอกตั้งใจมากนักก็ตามยังมีเวลาเหลือพอที่จะเลือกเสื้อผ้าได้ตามสบายอีกถึงครึ่งชั่วโมงกว่าแขกจะมาถึงหญิงสาวผูกเอวเสื้อคลุมขนหนูให้กระชับ ก่อนจะลุกเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าในช่องยืนสำหรับแขวนกระโปรงชุดเรียกร้องให้เธอนิ่งงันไปชั่วครู่หนึ่งทุกชุดมีสีสันอันแปลกตาและสดใสเป็นของธรรมดาที่สุดที่เธอใช้ได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงสมัยที่เธออยู่กรุงเทพและเธอเลิกแตะต้องมันเสียทีเดียวเมื่อมาอยู่ที่นี่กางเกงขายาวกับซิ่นไหมซึ่งสะดวกต่อการทำงานเท่านั้นที่เธอหยิบใช้แต่วันนี้ในยามจิตใจเธอเบื่อหน่ายนึกอยากจะทำอะไรแผลงๆขึ้นมาบ้างทำให้เธอปลดกระโปรงสีเหลืองใสออกมาจากไม้แขวนทาบเข้ากับตัวแล้วยิ้มอย่างพอใจไม่หรูหราหรือมอซอจนเกินไปสำหรับสวมอยู่กับบ้านในคืนที่มีแขกคนเดียวมาร่วมรับประทานอาหารด้วยแต่แปลกตาทีเดียวสำหรับตัวเองอย่างน้อยก็เกิดความภูมิใจและชื่นบานเมื่อมั่นใจในเครื่องแต่งกายของตนหญิงสาวเปลี่ยนจากเสื้อคลุมอาบน้ำมาแต่งชุดเหลืองอย่างรวดเร็วสวมเสื้อคลุมเข้ากับขอแขวนไว้กับราวผึ่งผ้าเช็ดตัวแล้วเดินกลับมาที่กระจก รจนาไฉนก็เลยเห็นสาวน้อยในตาแจ่มใสคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่ในกระจกเงา หญิงสาวหยิบหวีมาเปลี่ยนทรงผมใหม่เป็นมวยผมหลวมๆแบบไม่จงใจนักเด็ดเอากุหลาบเหลืองในแจกันข้างเตียงขึ้นมาเสียบที่ปลายมวยตอนท้ายทอยกลีบแย้มของกุหลาบสีเหลืองก็ช่วยเพิ่มให้รอยยิ้มของเธอดูพริ้มเพรายิ่งขึ้นคุณนายเปรมถึงกับอุทานออกมาเมื่อสะใภ้ลงไปดูอาหารที่ตั้งอยู่บนเตาไฟแล้วเลยไปหาท่านที่เรือนเล็กส่วนตัวแหมสวยจริงหนู สวยหรือคะหญิงสาวยิ้มตอบอย่างร่าเริงเธอคุ้นเคยกับท่านพอที่จะพูดเล่นเจรจาได้บ้างแล้ว เพื่อนกลัวน่าเกลียดจะแย่คุณวราจะว่าเราแต่งตัวโก้เกินไปไหมคะ แม่ไม่เห็นว่ามันจะโก้เกินไปตรงไหนเลยนี่กระโปรงผ้าธรรมดาธรรมดาแบบก็เรียบเหมือนเสื้อเด็กๆแต่ที่แม่ว่าสวยเพราะหนูแต่งแบบนี้มันแปลกกว่าทุกวันเท่านั้นเองผู้ชายน่ะเขาไม่เคยคิดว่าผู้หญิงแต่งตัวแล้วจะโก้เกินไปหรอกเขาฉลาดพอที่จะรู้ดีว่าผู้หญิงแต่งตัวสวยก็เพื่อความชื่นใจของเขาเอง รจนาไฉนนึกเถียงในใจว่าแต่เพื่อนไม่ได้แต่งเพื่อความชื่นใจของลูกชายคุณแม่ดอกนะคะและเขาก็คงไม่ชื่นใจกับเพื่อนแน่ๆเขามีคนคอยให้ความชื่นใจอยู่ข้างๆแล้ว แต่ทั้งหมดรจนาไฉนพูดออกมาดังมีเพียงว่า เชิญคุณแม่ไปที่เรือนใหญ่เถอะค่ะ อ้าวทำไมต้องให้แม่ไปด้วยล่ะจ๊ะกับข้าวเรียบร้อยแล้วนี่นะหนูสั่งแม่ประยงเรื่องมารยาทในการเสิร์ฟดีแล้วไม่ใช่หรือ เพื่อนไม่ให้คุณแม่ต้องเหนื่อยเรื่องอาหารอีกดอกค่ะหญิงสาวกล่าวอย่างอ่อนโยนแต่เพื่อนอยากให้คุณแม่ออกไปนั่งอยู่ด้วยเพราะว่าคุณวราเป็นแขกรับเชิญของคุณแม่นี่คะเพื่อนไม่ทราบว่าจะขึ้นต้นกับเขาว่ากระไรจึงจะดีค่ะ พุทโธเอ๋ยคุณวราออกคล่องแคล่วแล้วก็ง่ายทุกอย่างเลยลูกหนูแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยแกก็จะขึ้นต้นลงท้ายของแกเองได้เชื่อแม่เถอะจ้ะอีกอย่างหนึ่งตาปัดเขาก็อยู่ทั้งคนเพื่อนของเขาเขาจะยอมให้แขกนั่งเงาเที่ยวหรือ แต่เพื่อนกลัวคุณวราเขาจะหาว่าคุณแม่ไม่เต็มใจเชิญเขานะสิคะเชิญแล้วไม่อยู่คอยต้อนรับอุ๊ยเขาไม่คิดมากหรอกจ้ะ แต่เพื่อนจะอุ่นใจที่สุดค่ะถ้าคุณแม่ออกไปนั่งอยู่ด้วยหญิงสาววิงวอนด้วยน้ำเสียงละห้อยคุณนายเปรมมองอย่างเอ็นดูแล้วหัวเราะเบาๆล้อว่า อ๋อกลัวตาปัดเข้าใจผิดใช่ไหมดีละแม่จะออกไปนั่งอยู่ด้วยและจะแกล้งยั่วตาปัดให้สำคัญทีเดียวคอยดูนะ หญิงสาวยิ้มไปให้ท่านเห็นในที่สุดความสมหวังก็เป็นของเธอแต่ธุระอะไรจะบอกท่านละว่าที่รจนาไฉนต้องการให้ท่านออกไปนั่งด้วยนั้นไม่ใช่เพราะเธอรับแขกไม่เป็นและไม่ใช่เพราะกลัวลูกชายของท่านเข้าใจผิดเธอไม่แคร์ความคิดของเขาเช่นเดียวกับที่เขาเองก็ไม่แคร์ต่อความรู้สึกของเธอแต่วราเป็นชายหนุ่มที่คล่องแคล่วปราดเปรียวเขาจะต้องนำความรื่นเริงมาสู่เธออย่างไม่มีปัญหาเป็นหยดน้ำหยดเดียวท่ามกลางทะเลทรายอันแห้งผากนี้รจนาไฉนไม่ต้องการให้ความสุขเล็กๆน้อยๆผ่านไปเสียโดยไร้ประโยชน์เธอมีสิทธิ์เพื่อแสวงหาความรื่นรมใส่ตัวเช่นเดียวกับคนอื่นเหมือนกันแต่การแสวงหาของเธอจะต้องเป็นไปโดยชอบในสายตาและความรับรู้ของผู้ใหญ่รจนาไฉนยังไม่ปรารถนาจะเป็นสะใภ้ที่ถูกแม่ผัวมองด้วยสายตาขวางแม้ว่าลูกชายของท่านชิงชังเธอก็ตามประการสำคัญที่สุดนั้นความชิงชังของนายปัดผู้วิเศษมักจะแปรมาเป็นสายตาเสียดสีและวาจาถากถางเสมอรจนาไฉนยังละอายที่จะให้คนนอกมาล่วงรู้ว่าเธอตกอยู่ในอุ้งมือของคนป่าเถื่อนคนหนึ่งและเธอไม่สามารถจะหลีกเร้นไปจากเขาได้แม้จะรู้แก่ใจว่าเขาไม่มีวันจะเล็งเห็นคุณค่าของเธอเลย เมื่อคุณนายเปรมออกไปนั่งในห้องรับแขกเพียงไม่กี่นาทีบุตรชายของหล่อนก็นำพาหนะของเขามาจอดเทียบบันไดดับเครื่องและเดินย่ำกึ่งกึ่งขึ้นมาอย่างไม่เกรงใจใครชะงักนิดหนึ่งเมื่อเห็นมารดาสะอาดเอี่ยมอยู่บนเก้าอี้ตัวยาวและภรรยาก็แจ่มใสหากว่าท่าทางไม่สนกับสิ่งใด อ้าวไปไหนมาล่ะตาปัดดูสิแม่ก็นึกว่าแกนอนอยู่ในห้องนะนี่ ผมนอนชั่วโมงเดียวหลังอาหารแล้วก็ออกไปหาพ่อเลี้ยงพูนทวีเข้าที่บ้านนึกขึ้นมาได้ว่าวันนี้จะมีแขกที่บ้านเลยรีบกลับมานี่แหละครับ ทำไมไม่ชวนพ่อเลี้ยงมาด้วยล่ะเขาก็ถูกกันดีไม่ใช่หรือกับคุณวราน่ะ ครับเขาถูกคอกันดีปัดหัวเราะหึหึเน้นว่าแต่เห็นจะไม่ทุกเรื่องไปหรอกครับบางเรื่องอาจจะไม่ถูกกันเลยถึงขนาดยิงกันตายก็ได้ถ้าผลประโยชน์ขัดกัน รจนาไฉนร้อนวูบแต่ยังเฉยอยู่ส่วนคุณนายเปรมขอนขวับ อุ๊ยเกินไปละพูดจาเข้านะยังกับลูกปืนมันตัดสินอะไรอะไรได้เสมอไปแล้วก็ความเป็นเพื่อนนะไม่มีความหมายอะไรพอที่จะเหนี่ยวรั้งใจให้รู้จักเสียสละกันบ้างเทียวหรือท่านขอนอีกเมื่อบุตรชายทำท่ายักไหล่อย่างหน้าหมั่นไส้ไปอาบน้ำอาบท่าซะสิเดี๋ยวจะได้ออกมาคุยกับแขก แม้ดูเป็นเรื่องใหญ่โตเสียเหลือเกินนะเขาบ่นอุบอิบเหลือบดูภรรยาเป็นเชิงบอกกล่าวและเปิดประตูห้องนอนผ่านลับหายเข้าไป รจนาไฉนรู้สึกตัวชาเข้าใจสายตาของเขาเป็นอันดีเขาจำเป็นต้องหลบหายเข้าไปในห้องนอนของเธอทำท่าเหมือนห้องนั้นคือที่นอนของเขาด้วยมิฉะนั้นแล้วมารดาก็จะจับพฤติการได้ว่าที่นอนของเขาคือบนเก้าอี้ยาวตัวที่ยกย้ายออกมาจากห้องอาหาร มาไว้อย่างห้องว่างด้านตรงข้ามกับห้องนอน หญิงสาวจำต้องลุกขึ้นเดินตามไปด้วยภาพของชายร่างใหญ่ล่ำสันซึ่งยืนพิงหน้าต่างจ้องมองมาที่เธอทำให้เธอประหม่าเล็กน้อยแต่พยายามฝืนใจตรงไปเปิดประตูเสื้อผ้าของเขาซึ่งพรางตามารดาไว้ในห้องเช่นเดียวกันหยิบกางเกงแพรตัวเสื้อคอกลมออกมาวางไว้ให้บนเตียงนอนแล้วทำท่าจะหันกลับออกมาแต่ต้องชะงักขอโทษทีที่จะต้องใช้ห้องน้ำที่นี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องขอโทษนี่คะดิฉันเองเสียอีกรู้สึกเสียใจที่เข้าครอบครองเกะกะทำให้เจ้าของบ้านต้องลำบากออกไปใช้ห้องน้ำสำหรับแขก ปัดไม่ทราบว่าอะไรเขามองไปทั่วร่างของภรรยาอย่างไม่เกรงใจและคว้าผ้าเช็ดตัวของรจนาไฉนเข้าห้องน้ำไปทำให้เจ้าของมองค้อนตามหลังรีบหนีออกมาห้องรับแขกเสียทันทีไม่ช้านักปัดสดชื่นออกมาจากห้องทำยิ้มบอกภรรยาต่อหน้ามารดาว่าแป้งที่เธอใช้เป็นคนละกลิ่นกับเมื่อคืนวันแต่งงาน เสียงรถแล่นมาจอดหน้าบ้านช่วยรจนาไฉนไว้ได้เธอรีบเดินออกมาที่ระเบียงทันทีและมีโอกาสรู้ว่าสามีเดินออกมาติดๆเพราะเสียงอุรารัตน์ทักทายเขาอย่างกระตุ้งกระติ้ง ปัดขามาต่อว่าละวันนี้มีเลี้ยงเนื่องจากอะไรไม่เห็นบอกอุราบ้างเลยนี่อาศัยความเอื้อเฟื้อของคุณวราหรอกนะ รจนาไฉนเหลือบดูสามีทำยิ้มยิ้มเมื่อเห็นเขาขมวดคิ้วทันทีนั้นก็ได้ยินเสียงตอบว่าจะให้บอกอุราได้ยังไงนึกว่าผมไม่ใช่เจ้าภาพผมเองก็ได้อาศัยบารมีปลัดวราเขาหรอกจึงได้กินอาหารอร่อยวันนี้ โธ่วราร้องเสียงอ่อนด้วยความกระดากอย่างน้อยก็หญิงชายสองคนละที่รู้ว่าเขาพอใจรจนาไฉนเป็นพิเศษแต่แล้วก็นึกฮึดขึ้นมาตามนิสัยผู้ชายใจกล้าในเรื่องของความรักและมัวทำตัวเป็นคนขี้อายอยู่ไม่ได้คนขี้อายมักจะกลายเป็นล่าช้าเมื่อปลายมือเสมอเขาจึงก้าวขึ้นมาในขณะที่อุรารัตน์ยื่นมือไปให้ปัดทั้งสองข้าง ผมต้องไปกวนคุณอุรารัตน์มาเป็นเพื่อนด้วยครับกลัวตัวเองจะเก้อวราบอกปัดคงเป็นการรบกวนที่คุณอุรารัตน์เต็มใจอย่างยิ่งรจนาไฉนยิ้มให้เขาอย่างหวานและทางฝ่ายเจ้าของบ้านก็ขอขอบคุณที่รู้ใจอย่างนี้สิคะจึงน่าเชิญบ่อยๆวราหัวเราะประสานเสียงกับผู้พูดแต่ปัดทำเป็นไม่สนใจเสียเขาควงแขนอุรารัตน์เข้าไปข้างในราวกับพอใจในการมาของหล่อนเป็นพิเศษเป็นกริยาที่ทำให้หญิงสาวผู้นั้นตัวเบาด้วยความปลาบปลื้มปัดไม่เคยแสดงความใยดีของเขาต่อหล่อนเช่นนี้เลยวรากราบลงบนเข่าของคุณนายเปรมอย่างนอบน้อมเขาทักทายท่านสองประโยคปัดก็โผล่ออกมาเรียกอ้าวแขกพิเศษเชิญทางนี้เลยเข้าโต๊ะได้แล้วเจ้าของบ้านหิวเต็มทีเชิญคุณแม่ด้วยครับวันนี้ผมขออนุญาตเปิดเบียร์สัก2 ขวดนะครับ จ้ะจ้ะเชิญตามสบายไปสิคุณวรา อุรารัตน์นั่งหน้าแดงตาวาวอยู่ที่หัวโต๊ะด้านหนึ่งตามคำขยันขยอของรจนาไฉนซึ่งรีบเลื่อนเก้าอี้หัวโต๊ะอีกด้านหนึ่งให้คุณนายเปรมแล้วเธอก็นั่งลงข้างขวาของท่านวราถือโอกาสนั่งต่อจากเธอออกไปดังนั้นปัดจึงแกล้งนั่งลงชิดอุรารัตน์อีกข้างหนึ่งเขาเป็นผู้รินเบียร์ใส่ลงในแก้วของทุกคนเชิญตามสบายคุณประหลัดจัดการเสียให้หมดขวดเร็วๆจะได้กินข้าวมีอะไรนำร่องบ้างไหมคุณรจนาไฉน สลัดปูนี่ไงคะพร่าปลาใบไม้คงจะพอแกล้มเบียร์ได้หญิงสาวตักสลัดปูใส่จานให้วราแล้วจึงเลื่อนจานใหญ่ให้ปัดและหลังจากนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าปัดไม่แตะต้องอาหารจานนั้นอีกเลยจนเสร็จอาหารวราเอียงศีรษะเข้าหารจนาไฉนเล็กน้อยเขาถามเสียงเบาว่า คุณรจนาไฉนเกลียดคนดื่มเหล้าไหมครับ หญิงสาวส่ายหน้าอย่างน่ารักไม่เกลียดดอกค่ะถ้าดื่มแล้วไม่เมา ตกลงผมจะดื่มแต่ผมไม่ยอมเมาเป็นอันขาดเพื่อไม่ให้คุณรจนาไฉนเกลียด เขาดื่มแล้วตักปูใส่ปากเคี้ยวอย่างอร่อยโชคดีเหลือเกินที่ตกลงใจฝากปูมากับคุณแม่จริงไหมครับคุณแม่โชคดียังไงจ๊ะ ถ้าผมหิ้วไปบ้านอย่างดีก็กินผัดผัดแห้งสักจานเดียวเท่านั้นนี่เพราะตัดสินใจถูกจึงมีลาภปากไงครับฝีมือน้ำสลัดคุณเพื่อนทำให้ผมเสียคนแน่แล้ว แน่ทำไมคะ ก็เสียคนตรงที่ไม่ยอมกินสลัดฝีมือคนอื่นอีกเลยนะสิครับวรายิ้มอย่างชัดเจนและถามต่อไปว่าคุณชอบเล่นแบดหรือเทนนิสบ้างไหม ก็พอจะเล่นได้ค่ะแต่หวังว่าคงไม่ชวนดิฉันออกไปโต้กันสองคนหลังอาหารมื้อนี้นะคะ ไม่รวดเร็วอย่างนั้นหรอกครับถ้าคุณเล่นได้ผมจะขออนุญาตคุณแม่พาคุณไปเป็นสมาชิกที่สนามโรงเรียนสตรีครับคุณแม่ครับอนุญาตให้คุณเพื่อนไปไหมครับ ถ้าจะให้ดีแล้วก็ขออนุญาตทางโน้นหน่อยค่ะคุณนายเปรมบุ้ยปากไปทางปัดซึ่งกำลังชนแก้วกับอุรารัตน์ยังไม่สนใจกับผู้ใดในโลก ว่าไงครับคุณปัดผมขออนุญาตพาคุณเพื่อนไปเล่นแบดที่สนามโรงเรียนบ้างได้ไหม ปัดเลิกคิ้ว ใครๆไปไป นั่นแน่เล่นภาษาพ่อขุนรามเชียวนะคุณอ้อเบียร์แก้วที่สี่แล้วสินะ แน่ละช่วยให้คุณไม่ต้องเมาจนใครๆเขาเกลียดยังไงล่ะว่าแต่เรื่องไปเล่นแบดน่ะอย่าเพิ่งไปวันนี้พรุ่งนี้นาพรุ่งนี้มีคนเข้ามารับอาสาพาคุณรจนาไฉนไปเที่ยวจังหวัดตากไม่ใช่ไปพรุ่งนี้ดอกแต่พรุ่งนี้ผมเชิญเข้ามานัดวันกับเจ้าตัวเอง เอ๊ะใครวราถามเสียงสั่นพูนทวีไงล่ะ วรานิ่งอั้นอะไร จะไปถึงต่างจังหวัดแค่เมืองเก่านี่หนูเพื่อนก็ยังไม่ได้เที่ยวเลยจ้ะคุณนายเปรมทวงบุตรชายไม่เป็นไรครับให้พูนทวีเขานำเที่ยวนอกจังหวัดส่วนข้างในนี้มอบให้วราจัดการอุรารัตน์หัวเราะเสียงแหลมบีบจริตว่าอุ๊ยดีดีค่ะปัดเข้าใจแบ่งหน้าที่ดีเหลือเกินจะได้ไม่ต้องแย่งกันถึงฆ่ากันตายรจนาไฉนสบสายตาสามีของเธอด้วยในตาอันแข็งกร้าวในขณะที่หัวใจเจ็บช้ำปานจะแตกทำลายเขาช่างดูหมิ่นอะไรเช่นนี้